โอ้โอ้โอ้ OMG
ฮัลโหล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  ตอนนี้ชัดเจนเลย FC มองขึ้นมาข้างบนปั๊บ
<laughs> ไม่ไม่ไม่รองเท้าคู่นี้ผม สูงนิดเดียว ใช่ครับ
ไหนแว่นตาอยู่ไหนที่ผมเก็บได้ถือเป็นของผมแล้วผมขอได้ไหม
อุ้ย แต่ตามจริงถ้าถือขึ้นมาก็จะให้อยู่แล้ว แต่มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ
คุณรู้ทุกคนรู้ไหมครับ แว่นตาผมเอาไปต่างประเทศ ผมเอาแว่นไปสองอัน แว่นตัวเองไปอันหนึ่ง กลับมา แทนที่แว่นไปจะหาย แว่นผมหายเฉย
เอ้า ปรบมือดังๆให้กับตาของผมครับ OMG
โอเคครับปะ มันดึกคักแล้ว
อ้าว ลำดับต่อไปขอกล่าวเรียนเชิญ
ว่ากราบดอกไปเลย
ไม่ไม่ไม่ ไอออฟมันมีของขวัญมาให้ด้วย ใช่ใช่
โอ้พระเจ้า
ไอพวกไอ้น้องซุมซอยดัน
อมไม้
ไม่เมื่อกี้บวงผมก็เอาของขวัญมาให้แล้ว
no
เอ้าโนเลย
ทุกคนมานั่งดูแค่นี้ทุกคนก็มีความสุขใช่ไหม น่ะ นี่มันพิเศษมากแล้วผมไม่ดังแล้วตอนไม่ต้องดังผมไม่ต้องดังอยู่อย่างนี้นะ มีความสุขที่สุดแล้ว เออ ดังมาทำไมแย่เดี๋ยวดัง คนเข้ามาเยอะแยะเบื่อ เอิญมันมาทำไมไป เอิญอีหลาไปเอิญน้องไปลูก
โอ้นกูดีๆอุ้ย
ฮะ กำลังไปซื้อของขวัญ
กับ
ไอ้ซอยตันมึงไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะอ่ะมาแล้ว
โอ
โถ่
OMG
จิมจี ฝากถือของขวัญนะ
และ
ไปใส่กล่องไว้ใส่กล่องไว้
เหนื่อยมากเลยเมื่อกี้
ทำไม
รีบวิ่งเดี๋ยวมันเสียเวลาไปพี่เขา
มาอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ เดี๋ยว อันนี้เขาเรียกว่า ของขวัญนั่นแหละนะก็คือแบบ เฮ้ยโจ ผมว่าไม่เสร็จแน่นอนเดี๋ยวต้องทีละคนรีบๆแล้ว อันนี้ เป็นเสื้อให้พี่ชายเป็นเสื้อเห็นพี่ชายแต่งตัวเท่ๆครับทิ้งแน่นอน บอกแล้วทิ้งเสื้อแน่นอน อันนี้ด้านหลังครับ เฮ้ย อันนี้จะถอดใส่ใช่ไหม อ๋อ คือถอดกระดุมแล้วก็เหน็บหน่อยโอ้ ว้าว Oh my god เฮ้ย เฮ้ย X X X อะไรวะคู่หูออกกำลังกายอ่ะ พี่ใส่เลยใส่เลยครับ อันนี้ไม่แพงผมไปผ่อนใน Shopee มา อ๋อ มีตะกล้องมีตะกล้อง ทำไมมันใส่ถุงถุงมันมีคุย <laughs> มีตะกล้องมีตะกล้องครับ
ถ่ายยัง
มอบของขวัญ
ถ่ายยัง
เดี๋ยวผมขอพี่ตะกล้องครับพี่ขอโทรศัพท์ ด้วย เฮ้ย เสื้อกูหายไปไหนแล้ววะ
เขาถ่ายแล้วเขาถ่ายแล้ว
เดี๋ยวมันเหลือกล้องโทรศัพท์ครับ
เขาถ่ายแล้ว
ถือก็ได้วะ โอ๊ตปกติแล้วคนเราต้องเอาโทรศัพท์อีกหนึ่งภาพ
ไม่รอบเดียวเลย
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่เวลาไปงาน meeting เป็นแบบนี้แหละ หนึ่งสองสาม ชี้
ชิด
สามสาม
ขอบพระคุณครับ
โอเค
ได้แล้วทิ้งเรียบร้อย